The GEMS Grand Achievement Awards Celebration 2025 วันแห่งเกียรติยศเชิดชูนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เมื่อวันที่ 26-27 กรกฎาคม 2568 ที่ผ่านมา บริษัท The GEMS Grand จำกัด หรือ The GEMS โดยนำโดยคุณดวงใจ พงติวัฒนากุล ประธานกรรมการบริหาร และคุณอัฟฟาน เสกหวัง รองประธานกรรมการบริหาร จัดงานใหญ่เฉลิมฉลองก้าวสู่ปีที่ 8 The GEMS Grand Achievements Awards Celebration 2025 วันแห่งเกียรติยศ ณ โรงแรมอันมีรอส กรุงเทพ โดยในภาคเช้าของวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 เป็นการสัมมนาให้ความรู้ภายใต้หัวข้อ รู้คุณค่าของร่างกาย ป้องกันก่อน แข็งแรงก่อน โดยคุณพนิตา สุเดชมาร์ค ผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทเซนอินโนเวชั่นจำกัด ต่อด้วยภาคค่ำเป็นมินิคอนเสิร์ตอินบูโดกัน ที่มาสร้างความสุขสนุกสนานแบบเป็นกันเอง จากนั้นเป็นพิธีวันแห่งเกียรติยศเชิดชูเกียรติคุณนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จสร้างความประทับใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่เดินทางมาร่วมงานนี้ ปิดท้ายด้วยการลุ้นจับรางวัลและโปรโมชั่นพิเศษ ต่อด้วยวันที่ 27 กรกฎาคม 2568 เติมความรู้กับเคล็ดลับความสำเร็จ อัพเลเวลชีวิตพิชิตเงินล้านกับน้าเน็กเกตเสพสวัสดิ์ปาลกะวงศ์ณอยุธยา ภายใต้หัวข้อ พลังแห่งแรงบันดาลใจ งานนี้ต้องบอกว่าได้สร้างมุมมองใหม่ๆ ให้กับนักธุรกิจ The GEMS เพื่อนำไปต่อยอดในการสร้างยอดขาย และบริหารทีมแบบมืออาชีพด้วย